ดูสุดยอดลิง นี่ต้องบอกชื่นชม เป็นลิงไอดอลครับ
อืม
ทำมาหากินไม่ได้ก่อความวุ่นวายให้กับชาวบ้าน อย่างที่เป็นข่าวที่ลพบุรีครับ จริงๆบรรดาพวกลิงต่างๆน่าจะดูข่าวนี้แล้วก็ทำตามตัวอย่างไอ้บิ๊กนะครับ ไอ้เจ้าบิ๊กตัวนี้ถือว่าเป็นลิงที่ชื่นชมได้มันไม่ไปก่อความวุ่นวายให้กับชาวบ้านตามร้านตามตลาดแต่มันทำมาหากินให้กับคน บางวีเจ้าของครับคุณผู้ชมครับบอกว่าอาศัยอยู่ที่อำเภอสะเดา ปกติแกก็มีอาชีพรับจ้างครับก่อนหน้านี้ก็เก็บผลไม้ อ่าแข็งแรงความแข็งแรงแกไม่ได้แล้วก็ตัดสินใจครับไปซื้อเจ้าบิ๊กไอ้ลิงตัวนี้มาเลี้ยงครับปรากฏว่า ไอ้บิ๊กทำหน้าที่แทนแกได้อย่างดีคนเนี่ยเริ่มชราภาพก็ไม่มีแรงที่จะขึ้นต้นไม้สูงๆไปเก็บผลไม้ก็ปล่อยให้บิ๊กมันทำบิ๊กมันทำได้อะ มันขึ้นต้นไม้นี่ยี่สิบสามสิบเมตรขึ้นไปเก็บผลไม้ได้ทุกอย่างจะเอาอะไรไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะพร้าวสตอ จ้างมาเถอะคุณผู้ชมครับทุเรียนกิโลละสี่บาทมะพร้าวลูกละสี่บาทส่วนสตอรวมทั้งเพกาก็มักจะแบ่งกันคนละครึ่งกับเจ้าของเฉลี่ยแล้ว ปรากฏเจ้าของไอ้บิ๊กก็คือบางวีจะได้รายได้กลับบ้านวันละประมาณสี่ร้อยบาทเห็นไหม
อืม
อภิชาติตลิงคือเป็นลิงที่ทำมาหากินบรรดาลิงที่ลพบุรีกรุณาดูไอ้บิ๊กเป็นตัวอย่างนะ <laughs> คิดจะไปก่อความวุ่นวายกับแม่ค้าพ่อค้าหัดทำตัวให้เป็นประโยชน์อย่างนี้บ้าง
เออ
<laughs> ใช่ไหมเนี่ยเป็นลิงที่มันเป็นตัวอย่างได้นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นลิงกังป่ะ
น่าจะเป็นลิงอะไรก็ไม่ได้ให้รายละเอียดน่าจะลิงกังไหมคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยสิ
ลิงกังตัวใหญ่ใช่ไหม
หน้าตาแบบนี้เขาลิงกังหรือเปล่า
ฮะ
ใช่ไหมมันฉลาดแหละแล้วก็มันก็ทำประโยชน์ <laughs> ให้แก่สังคมและคนรอบข้างนะครับ
อ่า เก็บสตอยังเก็บได้เลยนะ
ได้หมดเลยฮะ
โอ้โห
สตอมะพร้าวทุเรียน
เยี่ยมมากเลย
เห็นไหม
เก็บดีป่ะไม่รู้นะ
ไม่รู้ล่ะแต่ผมอยากจะให้มันเป็นตัวอย่างให้กับบรรดาลิงแถวลพบุรีดู
อ่าเสร็จปั๊บเนี่ยมาเติมพลังด้วยกันดิกินนมหน่อยอ่า
เอาเติมพลังจะกินอะไรกินเถอะนะทำประโยชน์อย่างนี้
อ่ากินนมกินนมกินนมอ่าดูหน้าดูหน้าอ่า
เดี๋ยวดูหน้าเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นนะ
นี่นี่นะเขาเรียกว่านะอภิชาติตะลิงเหรอ
พิชาติลิง นะเป็นลิงที่ปีนต้นไม้ได้แล้วตอนนี้เจ้าของปีนไม่ได้แล้วเพราะเนื่องจากว่าแก่ลงแก่ลงนะครับ
ที่บางแพจังหวัดราชบุรีเขากำลังชื่นชมตำรวจอยู่เนื่องจากว่ามีตำรวจนะฮะในจังหวัดราชบุรีไปช่วยเหลือเด็กหญิงที่ซึ่งพลัดหลงกับผู้ปกครอง
บางวีแกว่าครับ ครับ ฮะ
เป็นเด็กหญิงวัยสามขวบร้องไห้ด้วยความเสียใจตกใจนะครับผู้ปกครองไปไหน
อืม
บังเอิญมาเจอพี่ตำรวจพี่ตำรวจก็ช่วยเหลือฮะนำส่งผู้ปกครองได้เรียบร้อยนี่นะครับเป็นภาพของตำรวจให้การช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสามขวบซึ่งพลัดหลงกับผู้ปกครองนี่นะฮะเด็กก็อยู่ในอาการตกใจนะครับหวาดผวาร้องไห้ตลอดเวลานะครับพี่ๆตำรวจก็สอบถามหนูมาจากไหนอะไรยังไงพ่อแม่อยู่ที่ไหนนะครับ
อืม
พี่ๆก็เลยเนี่ยพาน้องเนี่ยไปที่บ้านนี่นี่นี่ไปที่บ้านนะครับก็ส่งเด็กเนี่ยสู่อ้อมอกของผู้เป็นแม่นะครับได้อย่างสำเร็จและก็ชื่นมื่นว่าอย่างนั้น
อืม
นักข่าวก็เลยเดินทางไปถามดิมันเรื่องไปไปมายังไงเด็กถูกทิ้งได้ยังไงเด็กหลงได้ยังไงไปที่โรงพักบางแพฮะไปพบกับสิบตำรวจโทธนกฤษสุภฤกษ์ชยานินผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.บางแพ นะครับซึ่งเป็นตำรวจที่ให้การช่วยเหลือเด็กคนดังกล่าวเนี่ยโดยพี่ตำรวจเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยขณะที่ลงพื้นที่ไปพบปะกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ของตำบลวัดแก้วอำเภอบางแพเนี่ยนะฮะระหว่างขับรถตู้กลับโรงพักเนี่ยอยู่บนถนนเส้นวัดทางวัดแก้วเนี่ยนะทำนบเนี่ยได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งออกมาจากพงหญ้าข้างทางมายืนขวางถนนอยู่ที่กลางถนนเลยตกใจฮะตำรวจเบรกเนี่ยแหมเบรกแทบไม่ทันว่าอย่างนั้นก็เลยสอบถามนะฮะเด็กน้อยก็เพราะว่าเป็นเด็กนะฮะอยู่ในอาการตื่นตกใจร้องไห้หาแม่ตลอดเวลา พี่พี่ตำรวจนะนะตำรวจก็เลยเนี่ยปลอบใจนะฮะและก็สอบถามชาวบ้านจนทราบว่าเด็กเนี่ยอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าก็เลยพาเด็กเนี่ยไปส่งให้กับผู้ปกครองพอไปถึงก็พบผู้เป็นพ่อของเด็กแม่ของเด็กเป็นชาวเมียนมาและก็ทราบว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าน้องตะวันนะอายุแค่สามขวบเท่านั้นก่อนเกิดเหตุแม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปรับพี่สาวที่โรงเรียนและก็ปล่อยให้น้องเนี่ยนอนหลับอยู่กับพ่อแต่ไม่ได้ปิดประตูบ้านไว้ทำให้เด็กตื่นมาก็ร้องหาแม่ตามหาแม่โดยที่พ่อก็ไม่รู้ว่าลูกที่ไปไหนว่าอย่างนั้นวิ่งออกมาจนกระทั่งออกจากบ้านมาที่ข้างทางและมาเจอเจอเจอพี่ตำรวจพอดีพอดีเลยนะครับอ้าวฟังเสียงพี่ตำรวจที่ไปช่วยเหลือน้องหน่อยนะครับ
เกิดจากเด็กน่าจะนอนหลับอยู่แล้วทีนี้แม่ก็เลยออกไปรับพี่สาวที่โรงเรียนแล้วก็เด็กก็ตื่นตื่นมาก็ผวานะครับแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกถนน โดยที่ผู้ปกครองที่อยู่ข้างในก็ไม่รู้แม่ก็ร้องไห้แล้วก็ขอบคุณ ครับได้ที่ตำรวจเราเนี่ยได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีฝากถึงผู้ปกครอง
อ่าขอบคุณพี่ตำรวจนะครับโดยเฉพาะพี่ธนกฤษนี่แหละนะฮะนี่ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ
ทุกท่านนะครับก็ ถ้า เรา เราจะออก
เอาไปเลยฮะสองขั้นงานนี้
เออสองขั้นสามขั้นให้ไปเถอะนะ
ครับ
ทำงานดี